สวัสดีค่ะพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลเมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับยายดาว กินไปคุยไปนะคะ ร้อนจ้ะ อากาศร้อน วันนี้มีไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวแล้วก็จะมีแตง แตงเมื่อกี้คุณลูกแล้วก็คุณสามีเขากินเขาจะกินกับไอเนี้ยค่ะ มิโซะมิโซะก็เต้าเจี้ยวนะจ๊ะเนาะเต้าเจี้ยวบดจ้ะ แต่ของยายดาวเป็นลูกนี้ก็มีจ้ะ แตงมีถั่วด้วยจ้ะ อ่ะลืมบอก นี่จ้า ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกจ้ะอยากกินหลายวันแล้วค่ะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานพอดีเหนื่อยก็เลยไม่ได้ทำค่ะ วันนี้ก็เลยจัดสักหน่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บจ้ะกำลังร้อนๆเลยค่ะ กินแล้วนะ อุ้ยร้อน ไม่ได้ใส่ใบกะเพราไทยนะคะ ใส่กะเพราใบใหญ่อะค่ะ แต่วันนี้โอเคอยู่ค่ะ ผัดอร่อย <coughs> จะไม่ฉุนแรงเหมือนของบ้านเรา บางครั้งถ้าเราผัด balance ไฟมัน balance ไม่ดีอย่างเงี้ย ใบกะเพรามันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะมัน error หรืออะไรน้ำกะเพรามันจะออกมาทำให้กับข้าวที่แบบ รสชาติไม่เข้มข้นค่ะ นี่ยายดาวผัดไฟแรงจ้ะ อร่อยมากค่ะ หนวดปลาหมึก ทำกับข้าวไปก็คิดไปจ้ะพี่น้อง เดือนหน้าลูกสาวจะกลับบ้าน มีนัดถ่ายรูป มีแต่งหน้า ทำผม ใส่ชุดกิโมโน ถ่ายรูปค่ะ มาไม่ได้ค่ะ ติดโควิด ตอนนี้ที่โตเกียวโควิดระบาดขึ้นนะคะ เมื่อวานถามคุณสามี คุณสามีบอกว่าเป็นตั้ง300กว่าค่ะ เกือบ400อะค่ะ 1 วัน แล้วเมื่อกี้ทางที่เราจะไปถ่ายรูปใส่ชุดกิโมโนอะค่ะ เขาจะมีช่างแต่งหน้าช่างผมคนใส่กิโมโนให้เราต่างหากค่ะ เขาบอกเขาใส่กิโมโนให้ได้ แต่ว่าไม่สามารถแต่งหน้าให้ได้ค่ะ ก็ถือว่าต้องแคนเซิลไปเดือนหน้าลูกมาถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จะยังไงปีหน้าประมาณเดือนหนึ่งประมาณวันที่10หรือเปล่า ลูกสาวต้องใช้ชุดกิโมโนค่ะ ของเด็กที่อายุ 20 ปีอะค่ะ ไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่า สั่งตัดเลยนะคะ ชุดหนึ่ง 350,000 ค่ะ เพราะลูกสาวเป็นคนตัวใหญ่ เราไปขอเช่าเขา มันไม่มีไซส์ของลูกเราค่ะ อุตส่าห์สั่งตัด ถ้าลูกใส่ไม่ได้เนาะจะเนาะไม่ได้ใส่ น่าสงสาร ชุดกิโมโนเราใส่เองก็ไม่ได้ค่ะ ต้องให้ที่ร้านเขาใส่ ใส่ยากค่ะ เราซื้อชุดเขาด้วย ซื้อชุดด้วยแต่งหน้าแต่งผมเขาใส่ให้ด้วยอะค่ะ ถ่ายรูปด้วยค่ะ 350,000 ถ้าเราเช่าเขา ประมาณ180,000ค่ะ กิโมโนมันก็มีหลาย หลาย ราคาหลายรูป หลายแบบ หลายราคาค่ะ แต่ของลูกแบบ เอาราคาที่แบบพอใช้ได้อะค่ะ แต่ก็ยังแพง แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยมากินด้วยกันจ้ะ วันนี้ต้องร้อนท้องอีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีนม ไม่มีนมดื่ม <laughs> ปกติถ้ากินเผ็ดนี่จะ กินนมก่อนจ้ะ ผัดใส่พริกขี้หนูแซ่บแซ่บจ้ะ ตำพริกตำกระเทียมลงไปแล้วกลัวเผ็ดไม่พอ ใส่ลูกโดดลงไปอีกค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็มีแบบจัดให้แบบเป็นครอบครัวแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ โรงแรม ให้โรงแรมฟรีแล้วก็ให้เงินไปเที่ยวอะค่ะ คุณสามีบอก ไม่กล้าไปเที่ยวจ้ะ <laughs> อันตรายมากค่ะ ที่บริษัท สามียายดาว <coughs> มีคน ญาติมาค่ะ ญาติกลับบ้าน เข้าข่ายว่าจะติด โคโรนาค่ะ ตอนนี้กำลังเช็คกำลังตรวจร่างกายอยู่ค่ะ ว่ามีโคโรนาอยู่ไหม โอ้ยถ้ามีโคโรนาอยู่ในอำเภอนี่จะอยู่ยังไง ในจังหวัดมีค่ะ แต่จังหวัดกับอำเภอมันก็ใกล้กันนะจ๊ะเนาะ ยิ่งถ้าข้างในอำเภอนี้มีคนเป็น โอ้โห ลืมบอกค่ะ ปีที่แล้ววันที่ 23 ยายดาวเข้าโรงพยาบาล วันที่ 24 นอนโรงพยาบาล นอนไปถึงวันที่ 29 ผ่าตัดค่ะ 1 ปีผ่านไปแป๊บเดียวจ้ะ เมื่อประมาณเดือน 3 นัดตรวจไปแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือน 8 นี่นัดตรวจอีกค่ะ ยายดาวต้องโทรไปแคนเซิลค่ะ กลัวโคโรนา เดี๋ยวจะขอขยับไปเป็น 1 ปีได้ไหมค่ะ ใครที่ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บถือว่าเป็นเรื่องที่แบบประเสริฐมากเลยค่ะ หากมันเป็นยังไงก็หมั่นตรวจสุขภาพไว้ดีนะคะ เป็นอะไรจะได้รักษาทันค่ะ คลิปนี้ยายดาวก็ต้องจากไปก่อนละค่ะ เกินเวลาค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายดาวต้องลุกไปปิดค่ะ เพราะว่าวันนี้ตั้งกล้องไกลค่ะ ก็ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ